แตก แตก และแตก นี่คือเรื่องทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในเมืองคาโมนา สวัสดี ผม Masamuri Gaming ทหารรับจ้างอันแสนธรรมดาทั่วไปที่จะพาพวกคุณไปดูชีวิตประจำวันของผมกับ
ลงเรือก็ได้ นี่
ช่วง ตัวแตก The Series สวัสดีครับผมท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Arena Breakout Infinite กันนะครับผมก็ บอกเลยว่าตัวเกม Arena Breakout Infinite เนี่ยก็เป็นเกมแนว Extraction Shooting นะผมก็คือการที่ลงไปฟาร์มของแล้วออกมาผม หากท่านผู้ชมตายในแบบเนี้ยก็จะสูญเสียของทั้งหมดครับผม เอาละ ซึ่งซีรีส์ตัวแตก The Series เนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ที่ผมผุดไอเดียขึ้นมาว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นไม่เก่งครับผม แต่ว่าอยากจะทำคลิปเกมนี้ก็เลยเกิดเป็นซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับผมเอาละ ปกติเนี่ยผมจะลงแต่ล็อกดาวน์นะเพราะผมเล่นไม่เก่ง เพราะว่าเวลาเอาเกียร์แพงๆไปเนี่ยโอ้โหลงแบบได้ไม่ถึง1 นาทีแตกซะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาจัดเกียร์หนูๆครับผมเพื่อที่จะลงไปในฟาร์มใน map ล็อกดาวน์กันนะครับเอาละ เกียร์ที่ผมจะใส่ก็คือนี่ฮะ <laughs> เซต3แล้วก็ปืน MP5 เหม็นๆครับผม <laughs> เดี๋ยวหาก่อน นี่ ปุ๊บ แปะ <laughs> นี่ผมแค่นี้ก็เกือบจะแสนเอ้ยอันนี้มันกระเป๋าผมไง นี่พอดีแล้ว100,000แล้วก็เดี๋ยวเราก็ซื้อพวก กระเป๋าแม็กกระสุนก็ลงแบบได้เลยครับผมเอาละ เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ผมลงแบบกันนะครับ เริ่มมาผมก็เกิดตรงที่ริมเมืองสุดเลยครับผมอันนี้ก็วิ่งไปที่โรงไม้ครับเปิดเซฟฟรีกันก่อน ดูจากที่เห็นแล้วก็ <laughs> เกลือ <laughs> ตามระเบียบครับผมเกลือ จากนั้นเนี่ยผมก็มุ่งหน้าไปที่โรง บำบัดน้ำเสียครับผมเพื่อไปเปิดเซฟฟรีแต่ว่าพอดีเพื่อนเขาขึ้นไปก่อนก็เลยให้เซฟเพื่อนไปแล้วก็ผมก็มาเปิดเซฟกุญแจแทน เซฟก็นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มุ่งหน้าไปตรงเซฟฟรีตรงสะพานนะครับผมแต่ว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับผมได้ยินเสียงมีคนเปิดเซฟฟรีอยู่ก็เลยพยายามที่จะย่องเข้าไปยิงเขาก่อนที่เขาจะเปิดเซฟนะครับ ขาเน้นๆครับผม ลูกดำๆยิงขานี้ล้มเร็วมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดยิงเข้าก่อนนี่คือชิบหาย <laughs> มาดูเซฟกันโอ้โหดูสภาพเซฟเกลือไปแล้วผมมาฟาร์มศพดีกว่า พอเคลียร์ศพเสร็จผมก็จะมุ่งหน้าไปที่โรงแรมนอร์ดิกนะครับผม มาถึงกันแล้วผมกล้อง200,000ดูสภาพ safe ครับเกลืออีกตามเคย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการสแกนดูว่ามีคนหรือเปล่าครับผมแล้วก็มุ่งหน้าไปตรง safe ตรง ชั้น D safe ฟรีครับผมแต่ผมเห็นว่า safe เปิดไปแล้วน่าจะมีคนก็เลยรีบวิ่งไป เมืองต่อไปครับผม safe ฟรีเมืองนี้ยังรอดนะครับผมก็จะเปิด safe กันดีกว่า โอ้กระปิ้วชนอย่างนี้มีโอกาสเป็นกุญแจครับผมนั่นกุญแจผมราคาเกือบ600,000นะฟาร์มเพลินๆผมได้ยินเสียงว่าบอสมันจะขึ้นมาผมก็เลยจัดการเคลียร์ก่อนแล้ว ของในตัวบอสเนี่ยมันก็มีราคาแพงอยู่นะครับก็เก็บเคลียร์แล้วก็เตรียมตัวที่จะมุ่งหน้าออก ก็ได้นะครับผมรอบแรก2 ล้าน มารอบนี้นะครับผมเกิดไกลจากจุด save มากๆเลยก็เลยต้องพยายามวิ่งไปให้ถึงก่อนครับ นั่นนะฮะท่านผู้ชม safe ก็เกลือตามระเบียบเช่นเคย ทีเนี้ยผมก็วิ่งมา safe ฟรีอีกเมืองนึงแต่ว่าผมได้ยินเสียงคนครับผม ซึ่งมันค่อนข้างจะหลายตีนด้วยท่านผู้ชมผมเลยต้องดักครับผมเพราะปืนผมเนี่ยมายิงสู้ตรงๆไม่ได้ ลูดขาไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งครับท่านผู้ชม ผมยังไม่กล้าเก็บศพนะเพราะผมกลัวเพื่อนเขาจะเฝ้า โอ้เสียดายมากครับผู้ชม หลังจากวิ่งนอนครับผมก็มาวิ่งแมทฟาร์มบ้างเพราะว่า <laughs> มันไกล รอบนี้เนี่ยผมเกิดที่แย่มากผมเพราะว่าผมเกิดตรงที่ผมไม่มีกุญแจแล้วคอกม้าเนี่ยก็มีคนเข้าไปแล้วด้วยผมเลยเลือกที่จะวิ่งไปตรงที่โถห้องใหม่อะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมี safe ฟรีอีกหนึ่ง safe โอ้ผมนึกว่าของแดงนะเนี่ยก็น่าผิดหวังอยู่เหมือนกันนะผมได้มันฟิล์ม แต่หลังจากที่ผมวิ่งไปได้สักพักเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งตามผมเลยนั่งดักแล้วก็มีคนจริงๆครับผม เมื่อกี้ผมโดนตี้ฝั่งฮอตกยิงมาผมนี่คือมันมี2ตี้นะท่านผู้ชมมันไม่ใช่มีแค่ตี้เดียวผมเลยต้องมานั่งแอบก่อนนะครับ จบไปหนึ่งตี้ครับผมเหลืออีกตี้หนึ่ง หลังจากเก็บศพเสร็จเนี่ยผมก็ หาที่แอบครับผมนั่งฟังเสียงว่าตี้ทางฝั่งฮอตกเนี่ยมันจะมาหรือเปล่า แล้วมันก็มาจริงๆครับท่านผู้ชม มีเสียงตีนมาครับ นี่ฮะหมอบก่อนแล้วผมโอ้สองตี้มันบวกกันอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โหดูจากเสียงปืนไม่น่ารอดครับตอนเห็นผม จังหวะนี้ผมรอให้เขาฟาร์มศพที่เขายิงตายไปก่อนแล้วคือผมจะไม่ยุ่งเลยครับผมเพราะว่าผมมีคนเดียวแล้วผมรู้สึกว่าเขาอ่ะมี3ตัวแน่ๆเสียงตีมันเยอะมากเลยท่านผู้ชม หลังจากสิ้นเสียงตีสุดท้ายของที่เขาผมก็ทำการรีบวิ่งหนีทันทีครับผมท่านผู้ชมใครจะอยู่อีกล่ะไม่อยู่แล้วกลับดีกว่า ถือว่ายังใช้ได้นะครับผู้ชมออกล้านสี่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ มานั่งดูตัวที่ผมยิงครับโอ้โหเซต5เสียดายโคตรโคตรท่านผู้ชมมันได้เก็บมันเก็บหมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิป ตัวแตก The Series ผม EP แรกก็เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อนๆ